สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือ Surprise ที่จักรวาลกำลังจัดเตรียมไว้ให้กับคุณมีอะไร เดี๋ยวเรามาแอบดูกันซิว่ามีอะไรที่จักรวาลกำลังจัดเตรียมไว้ให้กับคุณนะคะ วิธีการเลือกชอบตัวเลือกสีไหนที่เตรียมไว้ให้ก็ได้นะคะ กองที่1สีฟ้ากองที่2สีน้ำตาล และกองที่3สีชมพูนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกองที่1เลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่1นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Surprise ที่จักรวาลกำลังจัดเตรียมไว้ให้กับคุณมีอะไร ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไพ่ Hierophant เปิดฉากมาเลยนะคะ โอ้ The Star ด้วย นะคะ หกดาบนะคะทำให้ยานนึกถึงความรักอ่ะเหมือนคุณอาจโชคชะตากำลังจะเตรียมความรักมาให้กับคุณก็ได้นะ อาจจะเป็นคนใหม่คนเก่าได้หมดคนที่อยู่ในความคิดของคุณก็ได้นะคะ หรือใครที่โสดไม่มีใครคิดเลย ไม่มีอะไรเลยก็ คุณจะได้เจอกับความรักที่มันเป็นอะไรที่เนี่ยเปิดฉากด้วย Hierophant จบด้วย The Lover นี่ถือว่าดีนะ คุณจะได้พบเจอกับความรักที่มันเป็น True Love ความรักที่เสมอศีลนะคะ ความรักที่เข้ากันได้นะคะ เสมอต้นเสมอปลายไม่เอาเปรียบกัน ถ้าคุณดูเนี่ยเหมือนสองมันเหมือนกับ อยู่ด้วยแล้วจะสงบ อยู่ด้วยแล้วจะสงบจิตสงบใจจะมีความสุขอ่ะอยู่ด้วยแล้วสบายใจอยู่ด้วยแล้วไม่เครียดนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณกำลังจะ ได้นะ ไม่ใช่สิ่งที่คุณกำลังจะได้สิจะเรียกว่าเป็นสิ่งที่โชคชะตากำลังจะจัดเตรียมไว้ให้กับคุณยังไงคุณก็ต้องรับไว้แน่นอนนะคะ ก็คือความรักคู่รักที่ดี คู่ครองที่ดี ความสุขนะคะ ที่กำลังจะเข้ามา เนี่ยเหมือนหกดาบกำลังจะไปสู่พลังงานไปสู่น้ำที่นิ่งนะคะ ไปสู่แบบ ชะตาที่ดีขึ้นน่ะ ดวงความรักคุณกำลังจะดีขึ้นนะคะ ใครที่ยังไม่ได้สมหวังหรือเครียดหรือเศร้าหรือทุกข์ใจกับความรักนะคะ ไม่ต้องเครียดอีกแล้วนะ ไพ่ The Fool ทำให้นึกถึงความเชื่อความศรัทธานะคะ ความเชื่อความศรัทธาคุณยังต้องมีนะคะ แล้วก็รักตัวเอง เตรียมตัวตัวเราไว้เลย เตรียมตัวด้วยการที่รักตัวเอง โฟกัสที่ตัวเองนะคะ แล้วเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ย เดี๋ยวเขาจะจัด จักรวาลเนี่ยก็จะจัดเตรียมตรงนี้ไว้ให้ พอถึงเวลาเขาก็จะส่งให้คุณแน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วง แต่ไม่รู้ทำไมนะกองที่หนึ่งเหมือนมีความรู้สึกว่าไม่ไกลอีกนะ ไม่น่าจะนานนะ น่าจะแค่หลักเดือนนะคะ คุณได้ไพ่ intuition นะคะ and manifestation friend and courage นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะดึงดูดความรักหรือเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนแท้มาก็ได้นะ คนที่ ไม่เอาเปรียบคุณ คนที่เข้าใจคุณ แล้วก็พร้อมที่จะให้เหมือนคุณ แล้วก็มีเรื่องของ manifestation คุณกำลังจะดึงดูดความรักที่คุณปรารถนา เข้ามานะคะ Fire นะคะ ก็จะเหมือน passion นะ strong emotion passionate love or hate นะคะ ก็คืออันคิดว่าคุณกำลังจะเจอด้านดีอ่ะ ด้านดีของเรื่องของความรักของเรื่องมิตรภาพนั่นเองนะคะ ก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลกำลังจัดเตรียมความรักนะคะ ที่มันเป็น ความรักครั้งนี้มันจะไม่ใช่แค่ความรักทั่วไปนะคะ อาจจะรู้สึกได้ถึงว่าเขาคนนี้สามารถเป็นคนรัก เป็น ความรักที่โรแมนติก แล้วก็เป็นความรักที่เหมือนเพื่อน เหมือนญาติ เหมือนพี่น้องอะ มันเป็น all in one เลยอะ แต่ว่าคุณจะมีแบบ passion กับคนคนนี้สูงมาก คุณจะรู้สึกแบบอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับเขาตลอดเวลาทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย คุณจะคิดและรู้สึกถึงเขาบ่อยมากอะ มันเหมือนกับครั้งแรกที่เจอกันอะ เหมือนไฟมันลุกอะ ลุกแบบลุกหนักเลยแหละ <laughs> นะคะ ทั้งคุณและเขาไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะ แล้วคุณก็ได้ไพ่จบด้วย New Beginning นะคะ การเริ่มต้นใหม่ ใน chapter ใหม่ของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่จักรวาลกำลังจะจัดเตรียมไว้ให้กับคุณเนี่ย ก็คือจะเป็นเรื่องของบทเรียนใหม่ chapter ใหม่นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ การที่คุณต้องใช้ชีวิตด้วยตัวเอง แก้ปัญหาด้วยตัวเอง ต่อไป chapter ใหม่ของคุณจะมีคนที่เป็นคู่ที่ดีที่เสมอศีลพร้อมที่จะอยู่กับคุณระยะยาว เหมือนกับคุณจะไว้ใจได้จากที่คุณต้องพึ่งตัวเองหรือไว้ใจใครไม่ได้อย่างเงี้ย หาเพื่อนคู่คิดไม่ได้นะคะ หาคู่ชีวิตยังไม่ได้เนี่ย คุณจะเจอตรงนั้นนะคะ จะเจอแบบคนที่คุณสามารถเชื่อได้นะคะ เชื่อได้ทุกอย่าง แล้วเขาจะไม่มีวันนอกใจคุณ เขาจะซื่อสัตย์กับคุณแค่คนเดียว เขาจะไม่มีวันทำร้ายคุณแน่นอนนะคะ แล้วก็ไพ่จบเนี่ยขึ้นเลข10นะคะ ก็คือ New Beginning จริงๆอ่ะ การเริ่มต้นใหม่ นะคะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ในรูปแบบที่ Amazing มากเลยนะคะ ถ้าบางคนไม่ได้ซีเรียสเรื่องความรักนะ คุณก็จะได้เจอเพื่อนที่แบบเป็นกัลยาณมิตรที่ดี คุณสามารถปรึกษาพูดคุยได้ทุกเรื่องเลยนะคะ โดยที่คุณแบบไม่ต้องรู้สึกกลัวว่าเขาจะเอาคุณไปนินทาหรืออะไรหรือเปล่านะคะ คุณจะได้เจอกับเพื่อนกลุ่มใหม่ หรือทีมเวิร์กนะคะ ก็เหมือนกับอาจจะเป็นคนที่ทำงานใหม่ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจชีวิตคุณ รู้สึกดีขึ้นนะคะ เหมือนคุณจะแบบไม่โดดเดี่ยว แอนเห็นเหมือนกับคุณอาจจะโดดเดี่ยวมานาน หรือต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองมานานเนี่ย ตรงนี้กำลังจะเปลี่ยนไปนะคะ เพราะดวงด้านความรักดวงบริวารดวงมิตรภาพคุณกำลังจะดีขึ้นนะ โอเคนะคะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับใครที่เลือกกองหนึ่งความรักกำลังจะสมหวังนะคะ คุณกำลังจะสมหวังในเรื่องความรัก คุณจะเจอมิตรภาพที่ดีนะคะ คุณจะมี สำหรับบางคนอาจจะมี passion ในการทำงานมากขึ้นก็ได้นะ มีความสุขความ enjoy ในการใช้ชีวิตของคุณในแต่ละวันหรือการทำงานนะคะ หรือบางคนอาจจะรู้สึกมี passion ในการมาดูแลตัวเองมากขึ้น อยากจะดูแลตัวเอง อยากจะใส่ใจตัวเอง อยากจะพาตัวเองไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ ก็คือสิ่งที่จักรวาลกำลังจะเตรียมไว้ให้กับคุณนะคะ chapter ใหม่ เจอสิ่งดีๆนะคะ เจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี เพื่อนที่ดีนะคะ มิตรภาพที่ดีก็โอเคเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ เป็นการอ่าน general โดยรวม แนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star99 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรงก็จะแม่นยำกว่านะคะ ถามได้ทุกเรื่องเลย การตัดสินใจการ confirm ก็ได้ บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใคร มาเปิดใจมาปรึกษามาคุยกับที่นี่ได้นะคะ มาดูกับที่นี่ได้เพราะว่าเข้าใจนะคะ ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกองที่2กันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่2นะคะ สีน้ำตาล เดี๋ยวมาดูกันว่าจักรวาลนะคะกำลังจะเตรียม Surprise อะไรไว้ให้กับคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดู คุณได้9เหรียญ1เหรียญนะคะ น่าจะเป็นแบบว่าเตรียมงานใหม่นะคะไว้ให้กับคุณหรือแบบว่าโอกาสโอ้ไม่อยากจะใช้คำว่าโอกาสเหมือนกับคุณอาจจะได้งานใหม่หรือการที่แบบ แอนจะบอกว่าการโยกย้ายนะคะ การย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ หรือว่าการที่คุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของการงาน การเงินมากขึ้นอะเหมือนคุณจะจัดการอะไรได้ด้วยตัวเองมากขึ้น คุณจะใครที่อยากยังอาศัยอยู่กับพ่อแม่หรือกับเพื่อนกับญาติเนี่ย คุณสามารถที่จะที่แอนเห็นนะคือคุณสามารถที่จะออกมาอยู่กับตัวเอง ได้อะมาออกมาอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็จัดการการเงินการใช้จ่ายอะไรเงี้ยได้ด้วยตัวเองด้วยอะ อีกอย่างหนึ่งก็คือจักรวาลกำลังเตรียมเงินนะคะ เตรียมเรื่องงานเรื่องเงินไว้ให้กับคุณบางคนอ่ะอาจจะได้งานใหม่ส่วนบางคนเนี่ยอาจจะได้แบบว่าคุณอาจจะมีโชคลาภด้านการเงินนะคะ คุณอาจจะมีเงินเก็บ คุณอาจจะไป มันเหมือนจะมีบางอย่างเข้ามาเนี่ย ถ้าคุณได้งานใหม่อ่ะงานใหม่ก็คือจะมีความมั่นคงและทำให้คุณเนี่ยมีเงินเก็บมากขึ้น สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง สามารถทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำก็ได้นะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง เหมือนการเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะ เหมือนคุณจะได้ทำงาน ได้เต็มที่อ่ะการงานของคุณกำลังจะเหมือนกับจากที่คุณ ถ้าคุณเปิดร้านหรือคุณทำอะไรอ่ะ มันเงียบๆอ่ะ เดี๋ยวมันเริ่มจะกลับมา busy นะคะ กลับมายุ่งวุ่นวายนะคะ กลับมาขายดีเหมือนเดิมอะค่ะ เนี่ย ตรงนี้แหละคือ สิ่งที่จักรวาลกำลังจะเตรียมให้คุณคือเรื่องเงิน เรื่องเงิน เรื่องงานนะคะ แล้วก็แอนเห็นว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นไลฟ์สไตล์ชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะคะ เหมือนกับคุณจะได้ไปใช้ชีวิตแบบ อีกเลเวลหนึ่งอ่ะ บางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยแบบ ใช้ชีวิตหรูหรามาก่อนเนี่ย คุณก็อาจจะได้เจอโอกาสที่ทำให้คุณได้ไปสัมผัสชีวิตการใช้ชีวิตแบบนั้นนะ อาจจะเป็นสถานที่หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับเป็นช่วงจังหวะหนึ่งที่คุณจะแบบมีเงินเยอะจนจะคุณสามารถแบบจะใช้อะไรก็ได้ จะทำอะไรก็ได้ หรืออยากจะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้อะค่ะ มันเหมือนกับคุณจะได้ไป experience สัมผัสการใช้ชีวิต ที่คุณต้องการนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องสุขภาพนะคะ กำลังจัดเตรียมสุขภาพนะคะ ใครที่กังวลเรื่องสุขภาพ หรือสุขภาพไม่ค่อยดีเนี่ย เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะ คุณก็ต้องอดทนนะคะ แล้วก็เข้มแข็งดูแลตัวเองไปก่อน เดี๋ยวถึงจังหวะเวลาเนี่ย โชคชะตาจักรวาลก็จะทำให้คุณเนี่ยดีขึ้นมาอีกได้ค่ะ มันก็จะช่วยคุณอีกแรงหนึ่ง ทำให้คุณกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรง สุขภาพที่ดีนะคะ จะได้ไปต่อนั่นเองนะ เรื่องสุขภาพก็สำคัญนะกองนี้ นะคะ จะเป็น hidden นะคะ motivation เหมือนคุณจะพบเจอกับความสามารถของคุณนะคะ คุณจะดึงความสามารถของคุณมาใช้ในเรื่องของการทำงานได้ดีขึ้น แล้วมันจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ทำให้อันเห็นว่าคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะ คุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสที่จะพบกับความสำเร็จในรูปแบบของคุณนะคะ ในเรื่องของการงาน หรือคุณอาจจะเจอ การmake money การหาวิธีการหาเงินอีกทีหนึ่งอะ เหมือนคุณอาจจะเจอค้นพบวิธีในการหาเงินว่าทำไงฉันจะมีเงินเยอะขึ้น แล้วคุณก็อาจจะเปิดใจใช้วิธีนี้ดู แล้วมันก็แบบ work ได้ดีสำหรับคุณมากๆเลยอะค่ะ แต่ที่อันเห็นก็คือคุณจะเจอค้นพบพรสวรรค์ของคุณนะ หรือ life purpose ของคุณ แล้วก็คุณจะ ประสบผลสำเร็จในเรื่องการใช้ชีวิตนะคะ ในรูปแบบที่คุณต้องการ แล้วก็ การเงินคุณจะดี การงานคุณก็จะดีด้วยนะคะ Opportunity or windfall นะคะ มันจะมีโอกาสที่ทำให้คุณเนี่ยไปเจอ ความสำเร็จได้นะคะ หลังจากที่คุณพยายามด้วยตัวเองไปสักพักเนี่ย คุณจะไปเจอโอกาสแห่งความสำเร็จหรือ windfall เนี่ยทำให้คุณอาจจะมีโชคลาภการเสี่ยงดวงนิดๆหน่อยๆ แต่คิดว่ากองที่2เนี่ย ดวงคุณไม่ค่อยมีในเรื่องของโชคลาภหรอก แต่สำหรับบางคนส่วนน้อยอาจจะเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าแนะนำนะคะ ก็คือจะเป็นโอกาสนะ มันจะเป็นโอกาสที่ให้คุณไปเจอการงานที่ทำให้คุณเนี่ยมีการเงินที่เข้ามาทุกเดือนแบบมั่นคงมากกว่าที่จะไปนั่งเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงค่ะ เพราะรู้เลยว่ากอง2เนี่ย ดวงของคุณเนี่ยไม่มีในรูปแบบของการเสี่ยงโชคสุด แต่ถ้าคุณทำงานอ่ะคุณจะได้จากการงาน ถ้าคุณเปิดช่องทางการงานไว้เนี่ย คุณถึงจะได้นะคะ แล้วก็ความเป็น leadership นะคะ ก็ตอบโจทย์นะ คุณจะมีความเป็นผู้นำมากขึ้น คุณจะกล้าคิดกล้าตัดสินใจ คุณจะกล้าตัดสินใจที่จะเลือกสิ่งดีๆให้กับคุณ อันนี้ก็คือข้อดีเลย จักรวาลกำลังจะจัดเตรียมความพร้อม ความกล้าของคุณ เหมือนจะดึงความกล้าของคุณออกมา จะดึงความพร้อมของคุณออกมา เหมือนจัดเตรียมสถานการณ์บางอย่าง ให้คุณต้องกล้าที่จะเลือกตัวเองก่อน กล้าที่จะทำเพื่อตัวเองก่อน อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วพอคุณทำเนี่ย เดี๋ยวคุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นให้กับตัวคุณเองเหมือนกันนะคะ แต่จะมีโอกาสในเรื่องการงานการเงินเข้ามาให้นะ จะเด่นในด้านนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่เลือกกองที่2นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่จักรวาลกำลังจัดเตรียมไว้ให้กับคุณอยู่นะคะ ก็เป็นการอ่าน General โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่านะคะ แล้วเป็นการดูดวงที่แบบว่าคุณจะไม่เครียดแน่นอนนะคะ ถามได้ทุกเรื่องการตัดสินใจ confirm ก็ช่วยได้ บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจกับใครเนี่ย ก็มาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้นะคะ เพราะว่าเข้าใจค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกองที่3เลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่3สีชมพูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจักรวาลกำลังจะจัดเตรียม Surprise อะไรไว้ให้กับคุณนั่นเองนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ เหมือนจักรวาลจะช่วยคุณเคลียร์ปัญหาอุปสรรคที่คุณเผชิญอยู่ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ บางคนจะเป็นเรื่องการงานการเงิน บางคนเป็นเรื่องแบบ ยังไม่มีโอกาสเหมือนเราติดอยู่ที่เนี่ย ยังไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิต เหมือนคุณเจอทางตันนะคะ แล้วคุณไม่รู้จะทำยังไงจริงๆนะคะ จบด้วยไพ่ The Tower ด้วยนะ คือคุณไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตแล้ว บางคนอาจจะรู้สึกเหนื่อยเบื่อทางตัน เจอทางตันอะไรเงี้ย คุณไม่ต้องห่วงนะ อะไรที่คุณยังไม่คุณพยายามแล้ว แล้วคุณไปแก้ไขไม่ได้เนี่ย ก็ให้อดทนรอไปก่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าจักรวาลเนี่ยท่านกำลังจัดเตรียมวิธีการที่จะช่วยคุณให้คุณเนี่ยก้าวผ่านปัญหาต่างๆนะคะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนเขาจะส่งความสุขมาให้กับคุณน่ะ มีเรื่องการเดินทาง แอนเห็นเป็นแนวความสุข ความสุข การผจญภัย การเดินทาง enjoy อะไรประมาณนี้มากกว่าแบบที่ไม่ทันตั้งตัวนะ เพราะฉะนั้นใครที่เครียดหรือชีวิตค่อนข้างนิ่ง ไม่มีสีสันน่าเบื่ออะไรเงี้ย หรือใครที่เจอทางตันไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามค่ะ ชีวิตของคุณเนี่ยกำลังจะกลับมามี สีสันอีกครั้งกำลังจะกลับมามีความสุขนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเดินทางเนี่ยเด่นนะ อาจจะได้เดินทางหรืออาจจะได้เจอโอกาสที่แบบได้ไปเที่ยวโดยที่คุณคิดไม่ถึงอะค่ะ อาจจะมีคน offer ให้ก็ได้อะไรเงี้ย แต่แอนเห็นเป็นแนวแบบ relax ผ่อนคลายอะไรเงี้ย ความสงบจิตสงบใจความสุขที่กำลังจักรวาลกำลังจะเตรียมไว้ให้กับคุณนะ คุณได้ไพ่ Lost นะคะ ก็เหมือนคุณหลงทางเนี่ย คุณจะเจอกับทางออกนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะหลงทางอยู่ไม่รู้จะชีวิตจะเป็นไปทิศทางไหน บางคนอาจจะมีหนี้สินเยอะแยะมาก ไม่รู้จะจัดการยังไงนะคะ เนี่ยแหละคือ ถ้าใครที่เจออย่างนี้เนาะ จักรวาลโชคชะตาก็กำลังแบบจะส่งวิธีแก้ไขหรือหนทางเนี่ยมาพาคุณออกจากตรงนี้ให้ได้นะคะ จากที่คุณหลงทางอยู่หรือสับสนอยู่เนี่ย คุณก็จะเข้าใจแล้วก็ชัด คุณจะเข้าใจ คุณจะรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไงนะคะ คุณได้ไพ่ transformation มันจะมีการเปลี่ยนแปลงจากร้ายจะกลายเป็นดีนะคะ เพราะไพ่ The Tower บางทีมันก็เหมือนกับอะไรที่เราไม่ชอบนะคะ เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะดี แต่อันคิดว่ามันเหมือนกับมีอะไรที่คุณรู้สึก ตื่นเต้นด้วยนะ ตื่นเต้นตกใจในทางที่ดี เหมือนกับ Surprise ในทางที่ดีด้วยอะค่ะ ที่จะเข้ามา แสดงว่าหลายๆคนเนี่ยก็คือทำให้อันเห็นก็อาจจะมีโอกาสได้ไปทำงานต่างประเทศ ได้ไปใช้ชีวิตต่างประเทศหรือการเดินทางด้วยนะ ก็จะมีตรงเนี้ย แล้วพอคุณได้ไปอีกจุดหนึ่งที่หนึ่งอะค่ะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปดีเลย เหมือนดวงคุณอาจจะตอบโจทย์กับที่นั้น แล้วมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ย ดี จากที่คุณเจอทางตัน ไม่เจอทางออกสักทีเนี่ย คุณก็จะเจออะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นนะคะ กำลังจะเจอเรื่องราวดีๆนะ จะเจอกับความสุขนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะดีขึ้นแน่นอนนะคะ เพราะเนี่ยมา confirm ที่แอนบอกว่าไพ่transformation ก็คือมันจะดีขึ้น อันนี้ก็มา confirm ว่ายังไงมันก็ดีขึ้นแน่นอนนะคะ คือถึงตอนนี้คุณพยายามจะคิดจะหาว่าเอ๊ะมันจะเกิดยังไงคุณคิดไม่ได้หรอก เพราะว่าโชคชะตาเขาจะเตรียมอะไรที่มันเหนือความคิดของเรานะคะ แล้วมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ยิ่งใหญ่และไกล แต่คุณจะชอบและคุณจะ enjoy แน่นอนนะคะ โฟกัสนะคะ ก็คือคุณจะได้โฟกัสที่สิ่งนั้นแบบเต็มที่แน่นอน มันเหมือนกับ chapter ใหม่อะไรใหม่ๆนะคะ เรื่องการเดินทาง การ ใช้ชีวิตสไตล์รูปแบบใหม่ด้วยอ่ะ คุณจะโฟกัสที่ตัวเองได้ดีขึ้น คุณจะโฟกัสที่ความสุขได้มากขึ้น คุณจะโฟกัสที่การความคิดบวกได้ดี ได้มากขึ้นด้วย ได้ดีขึ้นด้วยอะค่ะ เหมือนคุณจะเริ่ม เหมือนกัน จักรวาลจะช่วยให้คุณเนี่ยมองทุกอย่างดีขึ้น คิดในด้านที่ดีขึ้น แล้วก็ มีความสุขมากขึ้นอะ พอคุณอยู่ในโหมดนี้เดี๋ยวมันจะดึงดูดทุกอย่างมานะคะ แต่ว่ากองที่3เนี่ยแอนเห็นเป็นว่าการเดินทาง การไปใช้ชีวิตต่างแดนนะคะ การไปผจญภัย การ enjoy จะเป็นรูปแบบเนี้ยที่จักรวาลกำลังจะเตรียมมาให้กับคุณนะคะ ที่มันแบบเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะตื่นเต้นระทึกนิดนึงนะ แต่มันก็จะดีค่ะ จะทำให้คุณเนี่ยโฟกัสที่ตัวเองได้มากขึ้น โฟกัสที่ด้าน positive ได้มากขึ้น แล้วคุณก็จะหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะดึงดูดอะไรที่ดีเข้ามาอีกนั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ เหมือนชีวิตคุณกำลังจะไปอยู่ในรูปแบบที่มีความสุขสนุกสนานนะ เหมือนกลับไปร่าเริง เหมือนเป็นตอนเราเป็นเด็กเราไม่ต้องคิดอะไร มีพ่อแม่คอยเคลียร์ทุกอย่างอะไรเงี้ย เนี่ยคุณจะได้กลับไปโหมดนี้นั่นเองนะคะ ก็คือโชคชะตาจักรวาลจะมาเป็นพ่อแม่ให้คุณ แล้วก็คุณจะได้ใช้ชีวิตสนุกสนานเหมือนเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ ก็ถือว่าดีนะ เป็นความสุขความสบายใจซึ่งหาได้ยากค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนกองที่ 3 มากๆเลยนะคะ เป็นการอ่าน general โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าและเป็นดวงของคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่านะคะ ถามได้ทุกเรื่องการตัดสินใจการ confirm ก็ได้บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครก็มาปรึกษามาดูกับที่นี่ได้นะคะ เพราะว่าเข้าใจนั่นเอง ไว้เจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ